สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ วันนี้ก็พบกันอีกครั้งนะครับซึ่ง เพิ่งกลับมานะครับพอดีรถติดมากนะครับก็ขอโทษด้วยที่นัดไว้ทุ่มครึ่งนะครับ นี่ก็สองทุ่มพอดีนะครับกำลังดี นะครับ วันนี้ก็มีหลายเรื่อง นะครับที่จะพูดคุยกัน อ่าคนต่อมานะ หวานดันใจ นะครับผมอุตส่าห์เห็นแก่หวานดันใจเพราะว่า ไม่อยากเอาเรื่องเอาราวเพราะว่าไปแจ้งความผมที่พหลโยธินเนี่ยสิบ ทั้งหมดเนี่ยแจ้งผมสิบกว่าคดี อัยการสั่งไม่ฟ้องตำรวจสั่งไม่ฟ้องคดียุติหมดแล้วไอ้หวานดันใจ ผมสงสารตั้งแต่มึงโดนกดพื้นที่สน.พหลโยธิน สงสารจนกระทั่งว่าคนที่กดพื้นมึงเนี่ยได้รับรางวัลภาพดีเด่นประจำปี <coughs> วันนี้ยังเสือกมาซ่าอีก คดีบุกรุกป่าเนี่ยที่ไปทำกับ นะที่ภาคหกเนี่ยนะ อัยการเนี่ยช่วยอยู่เนี่ย ยังไม่ได้ไปตามถ้ามึงยังซ่ามากไอ้หวานดันใจกูกลัวมึงไม่ได้ตายฟรีนะเพราะอะไรไหมวันนี้มึงเป็นจำเลยกูในคดีที่อัยการสมุทรปราการจะสั่งฟ้องมึงอยู่แล้วมึงไปวิ่งอะไรของมึงก็แล้วแต่แต่อัยการเนี่ยบอกกูว่าสั่งฟ้องอย่างเดียวมึงเอารูปลูกกูเนี่ยไปโพสต์ประจานนะไอ้หวานดันใจ ผมบอกเลยว่าถ้าวันไหนมึงขึ้นศาลนะที่ศาลสมุทรปราการกูจะเตรียมรถแม่งจะเรียกรถพยาบาลมารอมึงที่หน้าศาลเพราะกูกลัวมึงว่าขึ้นไปชั้นสี่แล้วกูกลัวมึงจะแม่งช็อกตายก่อนเพราะอะไรเพราะมึงหวานดันใจเนี่ยเป็นโรคเบาหวานโรคความดันโรคหัวใจนะ ถ้าวันนี้มึงยังไม่หยุดเห่าหอน เดี๋ยวจะไปรวบรวมคดีที่แม่งพหลโยธินที่สั่งไม่ฟ้องกูทุกคดีอ่ะนะ เดี๋ยวจะรวมมาแล้วให้ทนายกูเนี่ยแม่งเสียเงินทักสามหมื่นให้ทนายแม่งไปฟ้องแม่งทุกคดีในข้อหากลั่นแกล้งบุตรรับโทษทางอาญา นายหวานดันใจถ้ายังไม่หยุดนะแล้วเดี๋ยวจะไปตามคดีที่แม่งจังหวัดพิษณุโลกที่อธิบดีอัยการภาคหกที่แม่งคดีบุกรุกป่านะผมไม่ได้ลืมผมเป็นคนแจ้งความเองผมมีอำนาจในการไปตามคดีอยู่แล้ว อัยการแม่สอดเนี่ยผมก็สนิทรู้จักนะเดี๋ยวผมจะตามให้ดูว่าไอ้หวานดันใจมึงจะรอดไหมถ้ากูตามอ่ะไอ้นี่เห็นแก่มึงแก่ชราแล้วนะไม่อยากเอาเรื่องเอาราวแล้วอย่ามาเสือกมากๆอย่ามาเสอะมากถ้าเสอะมากๆเดี๋ยวมึงจะได้เป็นหวานดันใจแม่งขมเป็นยาจะบอกให้ นะ นะพี่น้องประชาชนวันนี้ขอจัดหวานดันใจสักวันเพราะว่าโอ้โหแม่งซ่ามากจะแก่ตายอยู่แล้วหกสิบห้าแล้วนะหยุดสักทีเถอะ นะอย่ามายุ่งกับผมเลยถ้ามายุ่งกับผมอ่ะไอ้ที่ฟ้องฟ้องผมน่ะอัยการสั่งไม่ฟ้องทุกคดีมีคดีถึงที่สุดหมดแล้วผมรวบรวมมาน่ะมากกว่าห้าคดีถึงสิบกว่าคดีอ่ะนะ ยกหมดแล้วนะทุกคดีอ่ะ ตั้งแต่ฟ้องกูสมัยหวยสามสิบล้านอ่ะ นะตำรวจสั่งไม่ฟ้องอัยการสั่งไม่ฟ้องหมดแล้ว นะครับดังนั้นบอกเลยว่าหวานดันใจจะมายุ่งกับผมดีกว่าถ้ายุ่งกับกูเนี่ยคดีที่ปากน้ำสมุทรปราการเนี่ยเดี๋ยวแม่งต้องเตรียมรถแม่ง ไอ ซี ยู มาเพราะอะไรไหมกลัวมึงขึ้นบันไดไปแล้วแม่งเป็นลมตกบันไดตายห่าก่อนนะบอกไว้เลยว่าอัยการคุยกับผมแล้วว่าสั่งฟ้องไม่ใช่สั่งไม่ฟ้องนะและดีไม่ดีมึงไม่มาออกหมายจับมึง นะออกหมายจับกูจะไปจับแม่งคนเดียวเดี๋ยวจะพาตำรวจกองปราบแม่งไปจับมึงไอ้หวานดันใจ นะจำได้ไหมเคยโดนจับกดพื้นน่ะที่ผลโยธินน่ะนี่ฝีมือใครฝีมือกูนี่แหละ ที่จับมึงอ่ะ นะไอ้นี่คือไม่อยากซ้ำเติม นะกูไม่ใช่ธเนศวรกุนุเคราะห์นักร้อง นะซ้ำเติมแต่วันเนี้ยกูจะให้มึงช้ำใจ พี่น้องประชาชนครับ วันนี้ผมอยากพูดกับคนคนหนึ่งที่วันนี้เราเปิดหัวด้วยเรื่องของ คนเนรคุณ นะครับ ในขณะนี้ในสังคมวงการตำรวจมีการปล่อยข่าวคนเนรคุณ จะได้กลับมาเป็นตำรวจในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับ ซึ่ง คนเนรคุณคนนี้เนี่ย วันนี้ผมต้องถาม ลุงด้วยว่าลุงป้อมว่า ลุงป้อมรู้สึกยังไงบ้างที่โดนคนเนรคุณเนี่ยกระทำนะ เอกสารลับของทางราชการนะครับ ถูกคนเนรคุณเนี่ย นำไปให้ นักการเมืองเผยแพร่ ในสภาผู้แทนราษฎร นะครับโดยคนเนรคุณ โดยมีการทำกันเป็นกระบวนการนะครับ ซึ่งหวังจะกลับมาเป็นตำรวจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คนเนรคุณคนนี้ เห็นไหมครับทำได้ทุกอย่างนะเพื่อให้ตัวเองกลับมาเป็นใหญ่เป็นโต นะ โดยการทำกันเป็นกระบวนการ สิ่งเหล่านี้ ผมอยากฝากถึง ข้าราชการตำรวจทั่วประเทศนะครับว่า วันนี้ที่มีการปล่อยข่าวว่าคนเนรคุณจะมีการกลับมาเป็นตำรวจอีกครั้งหนึ่งเนี่ยสร้างความคึกคืนโดยการผ่านนักข่าวคนหนึ่งนะซึ่งผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะเพราะว่า เป็นนักข่าวที่รับจ้างในการที่จะปล่อยข่าว แล้วก็มีการปล่อยในกลุ่มไลน์ต่างๆในวงการตำรวจว่าจะกลับมาเป็นนะครับผู้ช่วยผบตรนะครับผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับว่า ในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับจะมีการแต่งตั้ง นะครับวงการตำรวจโดยแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิก็คือแต่งตั้งผู้ช่วยผบตรเนี่ยขึ้นไปเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับในระดับพลตำรวจเอกก็คือผู้ทรงคุณวุฒิก็คือเลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นพลตำรวจเอกตามวาระประจำปีของแต่ละปีนะครับซึ่งในปีนี้เนี่ย จะมีผู้ช่วยผบตรที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยห้าตำแหน่งแล้วก็จะมีกรณีที่ยกเว้นไหมถ้ามีกรณีที่ยกเว้นก็จะมีอีกสองตำแหน่งก็จะเป็นเจ็ดตำแหน่ง ก็จะมีตำแหน่งผู้ช่วยผบตรเนี่ยว่างอยู่ ห้าถึงเจ็ด ตำแหน่งแล้วก็ที่เหลือก็จะขึ้นเป็นผู้ทรงที่จะเกษียณอายุราชการในปีในปีนี้นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบสี่ ดังนั้นก็จะมีนะครับคนปล่อยข่าวว่าตัวเองจะมาเป็นผู้ช่วยผบตรผมอยากเรียนพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศว่า วงการตำรวจนะครับว่าถ้าหาคนคนนี้กลับมานะครับยิ่งใหญ่ในวงการตำรวจอีกครั้งหนึ่งเนี่ยรับรองได้ว่าประเทศชิบหายวายวอดแน่นอนในวงการตำรวจชิบหายวายวอดและประชาชนคนทั้งประเทศก็ชิบหายวายป่วงเพราะมีตำรวจที่เหี้ยแบบนี้นะครับมาบริหารประเทศนะมาบริหารนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ อันนี้ผมเรียนให้ทราบก่อนว่า คนเนรคุณคนเนี้ย นะครับฆ่าได้นะครับเนรคุณได้ทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองกลับมาเป็นใหญ่โดยเอาเอกสารลับของทางราชการไปให้เผยแพร่นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมเชื่อว่าแม้กระทั่งผู้ใหญ่ในรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ต้องทราบนะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ต้องทราบนะคนในรัฐบาลก็ทราบดีในวงการเมืองก็ทราบดีทุกคนแม้กระทั่งผมเชื่อว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็ทราบว่าใครเป็นคนเอาเอกสารลับอันนี้ไปปล่อยในสภาเพราะว่าเอกสารลับอันนี้อยู่ในยุคของนะครับไอ้คนเนรคุณคนนี้ในการถือเอกสารฉบับนี้นะครับ ดังนั้นพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศครับว่า ถ้าเราปล่อยให้คนเนรคุณแบบนี้กลับมาเป็นใหญ่เป็นโตในวงการตำรวจนะรับรองได้ว่าบ้านเมืองชิบหายแน่นอนแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยนะครับในวงการตำรวจจะสั่นคลอนอีกครั้งการวิ่งเต้นโยกย้ายการข้ามหัวผู้หลักผู้ใหญ่อะไรต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นเหมือนเดิมแล้วก็ที่สำคัญคือนะครับจะมีการตีไก่นะครับเยอะแยะมากมายในวงการของตำรวจนะครับและทำให้ประชาชนนะครับไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับทุกวันนี้นะผมบอกให้เลยว่านับตั้งแต่มีการบริหารจัดการ บุคคลคนนี้ออกจากสำนักงานตำรวจชาติไปแล้วเนี่ยนะครับทำให้วงการตำรวจดีขึ้นนะครับแล้วก็การบริหารจัดการเนี่ยโปร่งใสขึ้นนะครับไม่มีการเล่นพรรคเล่นพวกนะครับต้องบอกเลยว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะครับ ผมบอกได้เลยว่า นะ วงการตำรวจนี่น่ากลัว น่ากลัวตรงไหนนะครับน่ากลัวตรงที่ว่า นะ เวลาที่เขาเล่นกันเนี่ยเขาเล่นแรง นะเขาเล่นกันแรงนะ ผมไม่อยากเอ่ยผมรู้หมดแหละในวงการตำรวจใครยังไงเป็นยังไงนะแต่เราเนี่ย บอกได้เลยว่า ในวงการตำรวจนี้น่ากลัว ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศครับว่าผู้กำกับพระประแดงเนี่ยบ้านผมเนี่ยนะ เขาฝักใฝ่การเมือง เขาเป็นเด็กสังกัดพรรคพลังประชารัฐนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ ผมเคยพูดเสมอว่า ถ้าคุณเป็นตำรวจ คุณจะต้อง ให้การรับใช้พี่น้องประชาชน แล้วก็ต้องไม่สังกัดพรรคการเมืองพรรคใดพรรคหนึ่ง หากคุณสังกัดพรรคการเมืองคุณอิงพรรคการเมืองคุณควรจะลาออกจากตำรวจไปเป็น ผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐซะอย่ามาเป็นตำรวจของประชาชนเพราะว่า ในชีวิตผมเนี่ยอายุห้าสิบสี่ปีถึงวันนี้เนี่ยนะครับผมมีแต่พรรคพวกผมไม่มีพรรคการเมืองผมไม่มีพรรคการเมืองพรรคใดที่ผมไปสังกัดนะครับ นะผมบอกให้เลยว่าผมไม่มีพรรคใดพรรคหนึ่งไปสังกัด ในการทำงานของผมเนี่ยนะครับมีแต่พรรคพวก พรรคไหนก็ได้ผมเข้าได้หมดไม่ว่าจะเป็นพรรคพลังประชารัฐพรรคเพื่อไทยพรรคเสรี นะครับของท่านเสรีพรรคไหนผมก็เข้าได้หมดนะครับไม่ว่าพรรคไหนก็คือเอาคือพรรคพวกกันแล้วก็ที่มันคือมันคือเพื่อนกันทั้งนั้นนะครับ มันไม่มีการที่บอกว่าจะต้องไปเลือกข้างพรรคใดพรรคหนึ่ง นะครับอย่างผู้กำกับพระประแดงเนี่ยเขาเลือกข้างเลยเขาเลือกพรรคพลังประชารัฐนะครับเพราะเขาอ้างว่าเขาโตมาจากพรรคพลังประชารัฐแต่ผมบอกแล้วนะครับวันหนึ่งนะครับคุณสังกัดพรรคการเมืองเนี่ยคุณอิงการเมืองเนี่ยคุณอยู่ได้ไม่ถึงสี่เดือนหรอกนะครับเพราะว่าคุณบอกคุณจะอยู่สี่ปีผมให้ไม่เกินสี่เดือนนะผมบอกให้เลยว่าไม่เกินสี่เดือนนะครับ